ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ดูช่อง YouTube นาคบัววันนี้ ทางช่องนาคบัวจะพาท่านมา ชมกลุ่มทอผ้า ของ ชาวบ้านคลองเตยพูดคุยกับประธานกลุ่มนะครับเพื่ออันพอดีครับสวัสดีครับท่านประธานครับ ท่านประธานกลุ่ม ท่านประธานกลุ่มชื่อวันทาเนาะ
ค่ะวันทาโกษากุล
วันทาโกษากุล กลุ่มนี้ตั้งมากี่ปีแล้วครับ
กลุ่มนี้ตั้งมาปีพศสี่หนึ่ง
อ๋อสี่หนึ่ง ก็ รวมแล้วก็น่าจะยี่สิบปี
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามปีเนาะยี่สิบกว่าปี
กลุ่มมาทำคัดสรรของดาว
ชื่อชื่อกลุ่มอะไรครับ
วันทาพระขิด
วันทาผ้าขิบ
ค่ะ
อ๋อมัน มันผ้าขิบผ้าผ้าทอเนี่ยมันมีกี่
นิดใช่ไหมคะ
กี่ชนิดครับ
มันมีหลายอย่างนะคะผ้าขิดนี่คือผ้าขิดก็จะเป็นลายเนี่ยนะนะที่พาดอย่าง
อ๋อ
เหมือนผ้าหมอนน่ะ
ครับ
แต่แต่บ้าน
ยี่ยี่สิบ ยี่สิบสามปีมีสมาชิกกี่คนครับ
สมาชิกอยู่สี่สิบคน
สี่สิบคน อ๋อโอ้ก็เยอะนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยเลยสี่สิบ
ทำวิสาหกิจ
อันนี้อันนี้สี่สิบคนหมายถึงรวมอยู่ที่นี่หมดหรือว่าอยู่บ้านใครบ้านมันด้วย
ค่ะ แต่ก่อนนี้แต่ก่อนทำโอท็อปนะจะอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย
โอ้โหตอนที่ตอนที่
จะอยู่กระถุนบ้านทั้งหมดเลย
คือคือกลุ่มนี้ได้ยกฐานะเป็นโอท็อปอยู่ในช่วง
สี่ดาวค่ะ
โอ้สี่ดาวถือว่ามี มี
เราไม่ได้ปลูกเราได้แต่เอา
มีมาตรฐาน
เอาไอ้นั่นค่ะ
เอ่อเริ่มริเริ่มมานี่ใครใครเป็น ใครเป็นคนที่มี มีความรู้ความสามารถด้านนี้หรือว่ามีวิทยากรมาอบรมหรือยังไงครับ
ที่แรกก็มีวิทยากรออกมาอบรม
อ๋อ
สอนสอนทำกี่กระตุก
ครับ
แล้วก็ มาสอนฝึกทอกี่กระตุก
อ๋อเริ่มเริ่ม
แต่เราก็มีพื้นฐานอยู่แล้วเพราะว่าปู่ย่าตายาย มาแต่ ยโสธร
อ๋อปู่ย่าตายายก็เป็นเป็นมาอยู่แล้ว
ค่ะเรามาจากบรรพบุรุษ
อ๋อก็คืออันนี้คือมาตั้งแต่ยุค
ยุค
บรรพบุรุษเลย
บรรพบุรุษ แต่ก่อนนี่เขาจะ ทอผ้า
ครับ
แลกข้าว
อ๋อทอผ้าแลบข้าว
เปลี่ยน ไอ้ทอผ้าถ้าคนมีข้าวก็เปลี่ยนกันจากคนทอไม่เป็นเขาก็เอาข้าวมาแลกเอาผ้าไปใส่
อ๋อมา
คนโบราณแต่ก่อน
ครับครับใช่ครับใช่ยุคนั้นจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
แลกพริกแลกเกลือแลกมะเขือกันแต่ก่อนอ่ะโบราณเขาจะเป็น
อ๋อ แล้วก็โยกย้ายถิ่นฐานมาปะทำมาหากินอยู่ที่บางระกำ
ค่ะ
ครับที่บ้านคลองเตยหมู่
คลองเตย หมู่หก
หมู่หกตำบลบึงกอก
ตำบลบึงกอกอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก
กับกับคุณวันทานี่ก็เป็นผู้ริเริ่มเลยหรือว่า
ไม่ใช่ค่ะจากปู่ย่าตายายแต่ก่อนแม่ก็เป็นประธานกลุ่ม
ที่ หมายหมายถึงว่าริเริ่มการตั้งกลุ่ม
การตั้งกลุ่มตั้งกลุ่มครั้งแรกมีอีกอยู่กลุ่มนึงคือกลุ่มของแม่เขาตั้งมานะคือกลุ่มแม่บุญโกษากุล
อ๋อแม่บุญเริ่มมาก่อนตรงนั้นนะนะครับ
ค่ะ
และ
เขาตั้งแต่ปีพศสองเก้า
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าที่บ้านคลองเตยเนี่ยนะครับ
ตัวนั้นค่ะ ค่ะ
โดยโดยที่มีหน่วยงาน
หน่วยงานพัฒนาชุมชนสนับสนุน
เขา อ๋อพัฒนาชุมชนสนับสนุนก็หลังจากนั้นก็พัฒนาตั้งกลุ่มมาจนได้รับผลงานโอท็อป
ค่ะ
ครับก็สินค้าที่ ที่เราผลิตเป็นผ้านี่มีชนิดเดียวหรือไงครับเป็นผ้าขิด
มีหลายอย่างค่ะเป็นผ้าสายฝนผ้าสายฝนนั้นจะมีทุกลาย
อ๋อ อ๋อ
มันจะมีลายสายฝนดาวตกสายฝนอาราบิกสายฝนประสานแล้วก็ผ้าขม้าแล้วก็ผ้าผ้าพื้น
อ๋อ ครับ
เราผ้าตัวอักษร
ที่ที่เรา ผลิตนี่เราไปเอา พวกวัตถุดิบพวกด้ายพวกไหมอะไรยังไง
ไหมมาจากของ เขาสั่งมาจากกรุงเทพนะคะ
อ๋อ แล้วก็
แต่เราจะทำเพราะว่าเราจะทำแต่ผ้าเป็นผ้าตาแมวเหยียบลูกโลก ถ้าเป็นเป็นเป็นตาอื่นมันจะเนื้อมันไม่ดี
อ๋อครับ กี่กระตุกเหรอครับ
ค่ะกี่กระตุก
มันมีมันมี มันมีอะไรมั่งเครื่องมือมีกี่กระตุกแล้วมีอะไรอีกครับ
กี่กระตุกมันก็มี มันก็มีกี่พื้นบ้าน
อ๋อกี่พื้นบ้านอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
รูปทรงจะอีกแบบหนึ่ง
รูปทรงจะอีกคล้ายๆกันนี่แหละ
อ๋อ
แต่ก็จะใช้มือแต่มันช้าแต่กี่กระตุกมันไว
อ๋ออันนี้คือพัฒนามาแล้ว
ค่ะ
อ๋อสมัยก่อนที่ใช้ไอ้สอดวิ่ง
สอดธรรมดาแต่ก่อนมันได้ผ้าขม้าผืนหนึ่งก็คือเก่งแล้ว
วิ่ง โอ้โห
เดี๋ยวนี้ เขาทอเขาทอสามสี่ห้าผืนแล้วทุกวันเนี้ย
ครับ
ของกี่กระตุก
ครับก็
มันไว
ก็ตั้งกลุ่มตรงนี้มายี่สิบยี่สิบสามปี
ยี่สามยี่
อ่าแล้วมีผ้า หลายชนิดนี่มีมีที่โดดเด่นที่ไปได้รางวัลอะไรมีไหมฮะ
ผ้าสายฝนหางกระรอก
หางกระรอกที่ได้ได้รางวัลมานะระดับ
ค่ะได้สี่ดาว
ระดับสี่ดาวของประเทศ
ค่ะ
โอ้โหถือว่ามาตรฐานครับท่านผู้ชมที่ดูช่อง YouTube นาคบัวอยู่นะครับเราก็พาท่านมาได้รู้จักเรียนรู้กับคุณวันทานะครับ กลุ่มประธานกลุ่มครับ ทอผ้าขิบบ้านคลองเตย รางวัลที่ได้นี่ส่วนใหญ่จะเป็น พวก ผ้า ผ้าสายฝนเนี่ยนะ
ผ้าสายฝนนะคะ
อ๋อถ้าอย่างอื่นก็
ผ้าอย่างอื่นก็เป็นผ้าออกนำตลาด
อ๋อ
ทุกหน่วยงานสั่งจะมาสั่งที่นี่แต่ก่อนนี้ทุกหน่วยงานจะมาสั่งที่นี่
ครับครับอยากให้พี่จุดการเริ่มต้นของเอ่อการ เตรียมไหมเตรียมอะไรหรือว่ามีผ้าที่ที่ที่ ขายแล้วก็ อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรอุปกรณ์เนี่ยเนี่ย
อันนี้หลอด
หลอดได้
หลอดได้
ครับอ๋อที่เราจะต้องมาเรียงมา
ทอทอนี่ค่ะ
อ๋ออ๋อมา มาวิ่งดัน สอดเข้าไปเงี้ยเหรอ
ค่ะค่ะ
วิ่งตามร่องเหรอ อ่าที่วันทานะครับผ้าสายฝน โอ้
อะไร
ไอ้ที่ทอนี่คือผ้าอะไรครับ
ผ้าสายฝนบวกเส้น
อ๋อผ้าสายฝนที่เป็นจุดเด่น
ค่ะ
ของกลุ่ม ทอผ้าบ้านคลองเตยนะครับบ้าน
กลุ่มวันทาผ้าขิด
ทอผ้าขิด อ๋อนี่ผ้าสายฝน อันนี้ที่ที่ทำส่วนใหญ่จะทำตามออเดอร์ที่มีออเดอร์สั่งมา
ค่ะทำตามออเดอร์
ลูกค้าประจำนี่อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกหรือว่าในทั่วไปประเทศทั่วประเทศไป
ทั่วทั่ว ค่ะทั่วประเทศ
เพราะว่ามีมี
แต่เป็นส่วนราชการ
มีชื่อมี รางวัลเกียรติยศ เป็นที่รู้จักและ ยอมรับของหน่วยราชการ
ถ้าตัวอักษรแต่ก่อนเราจะมาคิดอยู่ตัวอักษรช่วงเห็นไหมที่เขาใส่อำเภอบางระกำเนี่ย
อ๋อ อ๋อที่
ออกจากทุก
ที่อำเภอบางระกำหมายถึงเจ้าหน้าที่
ใส่ที่พัฒนาชุมชนนะที่เขาใส่
ข้าข้าราชการแต่ละหน่วยงานองค์กรนะนะเขาตัดไปใส่ยังกันอยู่อ๋อ
ค่ะ เขาจะเอาไปจากที่นี่ทั้งหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็ใส่ตัวอักษรด้วย
อืมนี่ไม่มีผ้านี่
อ๋อ เออการทอนี่เราใส่ตัวอักษรได้เลยครับอันนี้คือการขึ้นเหรอเริ่มขึ้นเหรอครับ
เดี๋ยว ไอ้นี่เสร็จแล้วนี่ก็เสร็จแล้ว
สอดเสร็จแล้วอันนี้ที่ขาวๆนี่มันเป็นยังไงฮะ
ตะกอ
อ๋อเขาเรียกตะกอเหรอ
กอฝ้าย
อ๋อตะกอฝ้าย ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่วยงานข้าราชการทั่วๆไป ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพระอนรงค์ ผมจีนเนาะ
เสือเสือเสือดูเสือเหลืองนู่นเสือเหลือง
ที่เป็น คนนำพามาครับอันนี้อ๋ออันนี้ใส่
เออใส่
ใส่ตัวอักษร
ครับที่ของกาชาดจังหวัด
นะครับ กาชาดจังหวัดพิษณุโลกหรือจังหวัดไหนก็ได้นะครับ ก็มาสั่งกันได้ที่นี่
เล็กเทลภาษาอังกฤษก็ทำได้
อ๋อภาษาอังกฤษก็ได้โอ้โห
เชิญมาดู
ถือว่าพัฒนาไปได้เยอะเลยครับ ที่เห็นนี่เป็นผ้าสายฝน สีน้ำเงินสีอะไรแล้วแต่จะสั่งมา ใช่ไหมครับคุณพี่วันทานะครับ
ส่วนใหญ่ทำตามออเดอร์สั่งได้ได้ทุกสี
อ๋อ ได้ทุกสีได้ทุกขนาดได้ทุกชนิด
ได้ทุกระบบ
ได้ทุกระบบนะครับใส่ตัวอักษรภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้ ครับคุณนี้ตอนนี้ท่านประธานกลุ่ม ก็นำผ้าตัวอย่างที่ ได้ทอไว้ตามออเดอร์ แล้วก็เป็นผ้าที่มีคุณภาพเคยได้รับรางวัลระดับประเทศห้าดาว
สี่ดาว
สี่ดาวนะครับสี่ดาว
เพราะเราไม่ได้ปลูกเองถ้าได้ปลูกเองก็คือได้
อ๋ออ๋อถ้าปลูกเองนี่ได้อีกหนึ่งดาว
ถ้าปลูกเองนี่ได้ห้าดาว
เพิ่มไปเพิ่มไปอีกหนึ่งดาวอ๋อครับนี่
จักรยานหน่อยจะประกาศนะครับ
นี่ท่านอาจารย์ณรงค์พรหมจีนนะครับเป็นผู้ที่
นี่นี่สอดดิ้น นี่คือสอดดิ้น
นำพาช่อง YouTube เรา มาศึกษาและมาเรียนรู้หรือว่ามารู้จักกับกลุ่มทอผ้าบ้านคลองเตยนะครับโดยท่านประธานกลุ่ม
นี่สอดมือ เอาถ่ายเราก็มีแต่แบบ
วันทา เป็น
ห้าดาวไปสี่ดาว
โอ้โหนี่สวยครับสีทองอย่างนี้เขาเรียกสีทองไหมครับ
ค่ะ
สีทอง
สีปีกแมลงทับ
สีปีกแมลงทับ ครับ โอ้โห นี่คือมีหลายสีครับ
ผลงาน
ผลงานของกลุ่มทอผ้าขิบ
วันทา
บ้านวันทาผ้าขิบนะครับ กลุ่มทอผ้าวันทาผ้าขิบบ้านคลองเตย
ตัวนี้พัก
บ้านคลองเตยอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกถ้าถ้าเขาดู YouTube อยู่เขาสนใจอยากจะสั่งซื้ออะไรเรามี
เบอร์โทร
มีอะไรติดต่อไหมมีเบอร์โทรไหม มีครับ
แปดหก
ศูนย์ แปด หก
สองหนึ่งสาม
สอง หนึ่ง สาม
ห้าสองหนึ่งเก้า
ห้า สอง หนึ่ง เก้า ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะโทรมาพูดคุย
ติดต่อได้
ติดต่อปรึกษาหารือหรือว่าจะพา กลุ่มมาดูงาน
มาดูงาน
มามาเรียนรู้
ศึกษาดูงาน
มาเรียนรู้มาศึกษาดูงานก็
อืม
ได้หรือว่าจะติดต่อ
ช่วงนั้นเลย
หรือว่าจะติดต่อคุณพี่วันทาประธานกลุ่มไปเป็นวิทยากรที่บ้านได้ไหม
ยังไม่ได้ เก็บ ได้ค่ะ
ได้เหมือนกันนะครับท่านประธานกลุ่ม คุณพี่วันทาก็จะ ทำ สาธิตให้ดูในการกอ
เก็บ นี่
หลอดได้ เราเราเราใช้เราเราเราใช้กี่หลอดครับต่อต่อต่อทอผ้าหนึ่งผืน
แต่ก่อนนี่มันจะใช้ระวิง โอ้ย หมดไม่รู้เท่าไหร่
แล้วแล้วทั้งหมดมันกี่เส้นครับนะที่ที่ผืนหนึ่งนะแดงๆที่เห็นเนี่ย ถ้าถ้าเลี้ยงตั้งแต่ริมแรกไปจนถึงสุดท้ายนะ
ก็แล้วแต่ความยาวมันพันหนึ่ง พันร้อยยี่สิบ
เส้น
พันร้อยยี่สิบเส้น
โอ้โห เราก็นั่งร้อยร้อยกว่าจะได้พันนี่
โอ้ยกว่าจะเดินเดินเสร็จ
โอ้โหต้องใช้เวลาร้อยนี่
ไม่ต้องไม่
วันหนึ่งเสร็จไหมครับ
ก็คนไวก็เสร็จนะคะถ้าคนไม่ไวก็ไม่เสร็จ
อ๋อ มีเสร็จเหมือนกันเหรอ
คนเพิ่มคนไม่
หนึ่งวันนะนะภายในหนึ่งวันถือว่าเก่งมากเลยนะเนี่ยผมผมมองดูแล้วไม่ใช่เรื่อง
พันกว่าเส้น
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะเนี่ย
ทำมาเก็บตะกออีกสี่ขั้นตอนแล้ว
ขออนุญาตข้ามไปนะครับ ตรงนี้มุมสว่างดี ครับ นี่ครับท่านผู้ชม อ๋อไม่ต้องมาหมุนเหมือนเมื่อก่อนแล้วเหรอใช้ใช้มอเตอร์เลยใช่ไหมครับ โอ้พัฒนาไปได้ไกลมากเลยครับท่านผู้ชม อันนี้คือใช้มอเตอร์
แต่เราวิ่งเก่าก็มีนู่นเรา
ครับในตอนนี้กำลังเข้า เข้าหลอดได้นะครับ เรามีระยะปริมาณไหมหรือว่าดูดูความหนาแน่น
ความหนาของเขาพอ
ดูความหนาแน่นของของหลอดนะ
ค่ะ
พอได้ที่เราก็หยุด
แต่ก่อนเราทำมาช้าเราใช้เราวิ่งเราวิ่งเก่ามันก็มีนู่น
อ๋อ
เก็บไว้
แล้วแล้วแล้ว ทุกอย่างสีเหลืองสีอะไรนี่เราก็ขึ้นอย่างนี้เหมือนกันหมดทุกผืนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็จะได้รับรู้ในขั้นตอนในการใส่เป็นผู้มีประสบการณ์และมีความชำนาญทางด้าน การเป็นวิทยากรอบรมมาสามสิบกว่ากลุ่มสามสิบกว่ารุ่น
สามสิบกว่ารุ่นแล้วค่ะ
นะครับ สามสิบกว่ารุ่น นะครับ
ทำจากเบอร์แบงค์ของพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วก็
ครับ
อะไรนะไอ้สังคมมนุษย์
อ๋อ
พัฒนาชุมชนอุตสาหกรรม
หลายหลายองค์กรเลยเนี่ยที่เป็นที่พา คุณพี่วันทาไปเป็นวิทยากรอบรมมาหลายรุ่นแล้ว ทุกๆทุกๆองค์กรที่คุณพี่ได้พูดอยู่นี่นะครับมีทั้งหมด สี่ห้า องค์กร
อืม
พัฒนาชุมชนเป็นหลัก
แล้วก็ของกศน
กศนที่จังหวัดพิษณุโลกเราเนี่ยนะ
ค่ะ
อ๋อ ครับ ก็ถือว่าวันนี้ท่านผู้ชมก็ได้มา เรียนรู้การทอผ้าหรือว่าชาวบารกรรมอำเภอบารกรรมยังไม่รู้ว่าบารกรรมเราเนี่ยมีหมู่บ้านที่ตั้งกลุ่มทอผ้าแล้วทอกันมานานแล้ว ก่อนที่จะตั้งกลุ่มนี้ก็ทอมาก่อนหน้านั้นก่อนก่อนยี่สิบสามปีที่ที่มาตั้งกลุ่มนี่
นั่นก็บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย
ก็ทอกันมาเรื่อยตลอดนะครับแต่แต่ก็ไม่ได้ตั้งเป็นกลุ่ม
ค่ะ
พอตั้งเป็นกลุ่มมาเนี่ยมันดีดีกว่าเมื่อก่อนไหม
ค่ะมันให้คนไม่ว่างงาน
อ๋อท่านคนก็มีมีรายได้เสริม
มีรายได้เสริม
อาชีพหลักก็คือ
ทำไร่ทำนา
ทำไร่ทำนาอยู่แล้ว ส่วนตรงนี้ก็เป็นอาชีพเสริม
ค่ะ
ครับก็สามารถที่จะ สอบถามตามเบอร์โทรขอเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งได้ครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองหนึ่งสาม
สองหนึ่งสาม
ห้าสองหนึ่งเก้า
ห้าสองหนึ่งเก้า บ้าน
คลองเตย
บ้านคลองเตยนะครับท่านผู้ชมหมู่ที่
หก
หมู่ที่หกตำบลบึงกอก
อำเภอบางระกำจังหวัดพิ
อำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลก
หกห้าหนึ่งสี่ศูนย์
นะครับ หกห้าหนึ่งสี่ศูนย์เป็นรหัสไปรษณีย์
ค่ะ
ห้าคนนี้ผู้หญิงสูงอายุหมดเลย
ก็ไม่สูงนะถ้าคนประมาณกำลังทำมาหากินเลยช่วงนั้น
อย่างท่านประธานนี่อายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบเจ็ดแล้ว
หกสิบเอ็ด อ๋อที่สั่งนี่เป็นของโรงเรียน
จุฬาภรณ์นี่รู้ไหมไอ้เขาเอาประมาประมูลกันนะประมูลจากพิจิตร
จุฬาภรณ์
กับสุโขทัยประมูลประมูลสู้ผ้าเราไม่ได้ เอามาประมูลกันสามจังหวัด
เราก็จับซื้อจากเจ้าเดียวกันแบบสืบราคาไงประมูลราคาที่ไหนถูก
อืม แต่ผ้าเขาถูกนะผ้าเขาแค่เม็ดละแปดสิบบาทเอง
นี่ถ้าถ้าต่อต่อห้าสิบเมตรหกสิบเมตรนี่หักหักต้นทุน ใหม่แล้วอะไรได้แล้วอะไรแล้ว มันจะเหลือเยอะไหมครับ
มันก็ได้ถ้าเราทำมันก็ตกวันนึงก็ตกได้วันละสามสี่ห้าร้อยบาทอย่างนี้
ทีที
แต่ก่อนนี้ทำนะไม่ใช่พูดเล่นนะ ทำระดับเงินล้านเลยนะ
โอ้โหแสดงว่างานเข้ามามาก
โอ้ยไม่อยากจะพูดจังวะ
ช่วงที่เขาบูมไม่เสื้อเสื้อผ้าไทยไง
เออ
ที่เขาบังคับทุกวันศุกร์ต้องใส่ผ้าไทย
ไอ เงินกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าเนี่ยเนี่ยเนี่ยวันละกระเป๋าลูกเนี่ยเนี่ยวันละเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเนี่ย
โอ้โหเขามาจ่ายนะ
เขามามาซื้อตอนตัดออกมาซื้อเลยมาซื้อสดเลยจากลาดก็ลงมาเออ
เพราะหมาย หมายถึงมาซื้อสดเลย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานหรือห้างร้านบริษัท
เออเขามารับไปขายอ่ะเราก็ตัดเป็นชิ้นแบบนั้นแหละเป็นชิ้นอย่างนั้นแหละแล้วก็พับแขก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 
อ๋อ
ถึงก็ได้ไอ้นั่นน่ะ กล่องก็ทำกล่องให้ก็มีนะกล่องบรรทาพระขิดอ่ะ
อ๋อ ครับนี่ครับจะเป็นเส้นยาวอย่างนี้
เอาเป็นเราไปฝึก นี่ฝ้ายนี่ฝ้ายนี่ฝ้าย
ไอ้นั้นอันนั้นเป็นเส้นสีขาวนั่นยังไม่ได้ย้อมสี
ฝ้ายยัง
เอามาย้อมเองเขาเอามาย้อมเอง
อ๋อเป็นฝ้าย อ๋อผ้าฝ้ายนี่อีกแบบหนึ่ง
แบบนึง
ผ้าไหมอีกแบบหนึ่ง
นี่ผ้าฝ้ายคือผ้าถุง
อ๋อ ผ้าฝ้ายนี่เราก็ซื้อเข้ามาใช่ไหมครับ
ซื้อแต่ก่อนนี่แม่ก็ปลูกไว้เต็มนี่เลย
อ๋อเมื่อก่อนแม่ก็ปลูกแล้วก็สามารถผลิตเองใช้ในบ้าน
แล้วก็ เอามาทำไอ้หมอน
อ่านะครับนั่นนะฮะที่อาจารย์ณรงค์ วางอยู่นั่นเป็นเส้นไหมที่สั่งมาจากส่วนใหญ่ก็
มาจากกรุงเทพ
กรุงเทพ กอรอดได้เสร็จแล้วนะครับ ก็ ประหยัดเวลาใช่ไหมครับอย่างเงี้ยประหยัดเวลาแล้วก็
มันได้ ระยะของเขาปกติมันจะได้แค่วันละยี่สิบกว่าหลอดนี่มันได้เกือบวันละร้อยหลอด
โอ้โห ทำได้ง่ายขึ้นไวขึ้นประหยัดเวลา
อย่าลืมไอ้
ครับถ้าถ้ามันขาดเส้นเราเรารู้ไหมครับเนี่ย
รู้
รู้เลยเหรอแล้วเราก็
ขาดมันจะรู้เลย
แล้วเราก็จะต่อเลยใช่ไหม
อืม
อ๋อ
ทุกขั้นตอนเราต้องมีการ ละละเอียดอ่อนงานละเอียดอ่อนมากงานตัวนี้
ครับครับ ใช้เวลาการทอต่อผืนนี่ถ้าทำกัน เต็มเวลานี่ใช้เวลานานไหมครับ
ก็เราแล้วแต่เราขึ้นตัวนี้ เราขึ้นตัวนี้น้อยมันก็ไว
อ๋อ
วันนี้ก็ ภาพอย่างไม่ได้เลยก็วันละห้าหกเมตร
โอ้โห
วันนึงพอนะนะ
ห้าหกเมตรนี่ก็เยอะนะครับเนี่ยถ้าเป็นโบราณมันได้เยอะไหมครับ
โบราณก็เมตรครึ่ง
เมตรครึ่ง โอ้โหใช้เวลา
พอ มันไฟมันมาก
ใช้เวลาต่างกันเลยเนาะ โบราณนี่เขาใช้กี่กี่อะไรกี่สอดเหรอนั่งสอดกันไป
มีสอดสอดอย่างนี้สอดอย่างนี้
กี่สอดสอดซ้ายสอดขวา
เออสอดอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็จะอยู่อย่างนี้ ควักแล้วก็ทางเออแล้วก็ควักควักควัก
อ๋อ แล้วก็วิ่งไป คือตอนนี้เราใช้กระตุกเอา
อืมตัวนี้เราใช้แรงกระตุกมันกระตุ้นเวลาไปได้เยอะ
อ๋อนี่นี่คือนี่คือขั้นตอนของ ในยุคใหม่ยุคโบราณ
ยุคกี่กระตุก
อ๋อได้ได้ครับได้ครับ ตอนนี้คุณพี่ วันทาก็ อันนั้นคือนะมือขวาของพี่วันทานะครับประธานกลุ่มก็ก็ มือจะกระตุกอยู่ตลอดเวลาครับนั่นคือการกระตุกหลอดด้ายครับท่านผู้ชม แล้วก็ ลูก เขาเรียกอะไรหลอดด้ายก็จะวิ่งวิ่งลอดไปตามร่องนี่ครับร่องนะฮะวิ่งที่เห็นมาอยู่นี่ครับ นี่ครับนี่คือร่องลอดได้หลอดด้ายนะครับวิ่งมาแล้วสีเหลืองเห็นแป๊บๆ ตอนนี้ราคาราคา
ราคาอยู่ที่เม็ดละร้อยห้าสิบ
เมตรละร้อยห้าสิบเมื่อก่อนแล้วครับ
แต่ก่อนมันเม็ดละสามสิบบาทเอง
โอ้โห ถือว่าพัฒนา ฝีมือราคาก็พัฒนาตามด้วย
ตามไปด้วย
ครับ ก็ก็พออยู่ได้
พออยู่ได้
พออยู่ได้นะครับ อย่างเสื้อที่ประธานใส่อยู่นี่ก็ทอเองใช่ไหมครับ
ก็ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้โห สวยครับสวยแล้วก็ดู มาตรฐานเลยครับ
ถ้าโอท็อปไม่ล่ม
อ๋อรัฐบาลแต่แต่ละยุคอย่างนี้รัฐบาลแต่ละยุค
สุด
ครับ ครับเห็นตรงนี้จะเห็นได้ชัดนะท่านผู้ชม คุณพี่วันทาก็ ใส่หลอดด้ายพุ่งไปแล้ว ครับท่านผู้ชมถ้าสนใจอยากจะมาศึกษาหรือว่าอยากจะสั่ง ผ้าไหมทอมือกี่กระตุก กลุ่มทอผ้า วันทาผ้าขิบบ้านคลองเตยก็ติดต่อตามเบอร์โทรได้เลยครับ วันนี้ท่านประธานกลุ่ม ให้เกียรติช่อง YouTube นาคบัว มาถ่ายทำเพื่อเผยแพร่สิ่งดีๆสิ่งดีๆกับ
นามสกุลเดียวกับไอ้นองเหรอ
พี่ชาวบารกรรมที่มีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ในหมู่บ้าน ในหลายตำบลหลายหมู่บ้านในเขตอำเภอบารกรรม นี่มีลูกกี่คนครับนะ
สาม
เรียนจบ
กำลังเรียนด็อกเตอร์อยู่สาวคนเล็ก
โอ้ท่านผู้ชมคุณพี่วันทาประธานกลุ่มทอผ้าไหมขิบบ้านบึงบ้านคลองเตยนี่
แล้วคน คนนั้นก็จบ คนนึงก็จบไอ
ลูกจบด็อก้เตอร์เลยครับท่านผู้ชมไม่ใช่ก็จากการทอผ้าแล้วก็ทำนาเนี่ยนะครับส่งลูกเรียน
ค่ะ
ครับนี่ถือว่า
แล้วคนนั้นก็เรียน
เป็นบุคคลตัวอย่างอีกคนหนึ่งที่
คณิตนาวี
มีความสามารถ
คนนึงจบปริญญาตรีการขาย
ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะครับ ครับที่เห็นอยู่นี่ โอ้โหลูกคือช่างประจำเรือที่สมุทรปราการเป็นเรือสินค้าหรือว่าเรืออะไรครับ
เรือสินค้า
คนนี้ก็
แต่น้องน้องเป็นกัปตัน
น้องน้องชายเป็นกัปตัน นี่ก็ลูกคนกลาง
อ๋อ
คนกลางการขายคนนั้น เป็นอาจารย์สอน
สอนอยู่ราชภัฏ
ราชภัฏ
สอนอยู่มหาลัยราชภัฏครับ
ทุกวันนี้นะ
ราชภัฏกำลังทำด็อกเตอร์อยู่
กำลังเรียนปอเอกด็อกเตอร์
โอ้โห ถือว่าคุณพี่วันทานี่ประสบความสำเร็จด้าน ครอบครัวและด้านหน้าที่การงานแล้วก็ ส่งลูกให้ จบระดับด็อกเตอร์ได้นี่ถือว่า เป็นคนที่มีชีวิตค่อนข้างโชคดีมีวาสนามีบุญวาสนา
สมัครอะไรนะเขาเรียกอะไรนะจิตอาสา
เป็นบุญ
จิตอาสาก็จิตอาสา
ทุกวันนี้ก็มอบ สามารถที่จะอุทิศตนให้เป็นจิตอาสาเป็นวิทยากรอาสา ที่จะหัดอบรมผู้ที่จะสอน
การทอผ้า
การทอผ้าเรียนรู้การทอผ้าก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้ครับ ครับก็ขอขอบคุณคุณพี่วันทามากนะครับประธานกลุ่มทอผ้าขิบ บ้าน
คลองเตย
คลองเตยนะครับที่ให้เกียรติช่อง YouTube นาคบัว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมอย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ